ทุกคนวันนี้เราจะไปทำเมนูที่ไม่ใช่อนิเมะกันบ้างนะ ส่วนคนทำก็จะไม่ใช่เราจากวันนี้จะเป็นคุณซัมเม คือเราอยากกินเมนูแซลมอนดองมากทุกคนเราเลยจัดมาทั้งตัวจ้า ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเห็นแก่กินนะ และฉันก็ไม่ได้แต่งกับเขาเพราะเขาทำกับข้าวอร่อย อันนี้พอเอาหัวน้องออกมาเสร็จแล้วก็เริ่มแล่อย่างนี้ได้เลยนะ ตาม step เปิดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้แต่ยังกินไม่ได้นะทุกคนมันยังไม่สะอาด จากนั้นเราก็จะเอาก้างที่อยู่ตรงกลางตัวของเขาออกอย่างนี้นะ ถ้ากลัวเลือดหลุดมือแนะนำให้ใช้ทิชชู่ทำอาหารจับไว้ ทิชชู่ทำอาหารเท่านั้นนะ และตรงนี้คือส่วนท้องสามารถเอาไปทำเมนูย่างเกลือได้มันคือส่วนที่มันที่สุดของแซลมอนทุกคน ส่วนตรงนี้เป็นก้างตรงท้องปัดออกได้เลย หลังจากนั้นเราต้องมาไล่หนีบก้างน้องออก feel ถอนผมงอกเลยจ้า น้องมาแล้วทุกคน แต่งงามเพราะขนแซลมอนงามเพราะตกแต่งคือเรื่องจริง แต่ทำไมอันนี้เหมือนมะละกอ มาถึงขั้นตอนการเอาหนังออก ลูบน้องเบาๆหนึ่งทีให้รู้ว่าไม่มีก้างหลงเหลืออยู่แล้ว จากนั้นลงมีดลงไปตรงๆ แล้วก็เลี้ยวซ้ายจ้ะ น้องก็จะหลุดออกมาอย่างนี้เลย และเราก็จะมาเก็บรายละเอียด detail กันอีกนิดนึงเพื่อความมีอารยธรรม แก น้องคือมะละกอ และนี่คือแกงมะละกอของเขา มาค่ะแล่กันได้สักที และถ้าใครซื้อแบบชิ้นมาก็คือข้ามมาขั้นตอนนี้ได้เลยจ้า อ่ะแล่เสร็จโยนลงกล่อง จากนั้นหั่นหัวหอมโยนลงไป สไลด์กระเทียมโยนลงไป ต้นหอมญี่ปุ่นพริกชี้ฟ้าเขียวพริกชี้ฟ้าแดง โยนลงไป ปิดท้ายด้วยเลมอน ห้ามตั้งเลมอนโดนตานะ แล้วก็ราดน้ำดองลงไปเลยสิจ๊ะ แล้วก็ wrap ปิดฝาน้องเข้าตู้เย็นไว้สักสี่ชั่วโมงนะ ตอน wrap อย่าให้เหลือช่องนะ ไม่งั้นมันจะมีไอน้ำอายกน้องขึ้นมาเช็คหน่อยว่าเข้าเนื้อหรือยัง สีสวยชิ้นหนา จัดเลยสิจ๊ะ สาหร่ายข้าวแล้วก็น้องปลาของเรา ต้นหอมกระเทียมพริก ต้นหอมอีกสักหน่อย จากนั้นก็พาน้อง full turn เรียกคะแนนอ่ะอย่าลืมน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บของเรา และฉันก็จะมอกบังพรีชีแบบ no สน no care ทำกินเองเราจะทำคำใหญ่เท่าไหนก็ได้ ส่วนน้องแกงมะละกอที่เหลือก็กินอย่างนี้ไปเลยสิจ๊ะ